สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับ มาพบกับเราครับ iYOD ที วี Channel เราจะมาตีบวกครับ รามดาวครับรามดาว ปึ๊บครับ เราไปหารามกันดีกว่าครับราม จะเป็นเยี่ยงไรเรามาติดตามชมกันครับ โอ้โห รามดาวครับ เพิ่งไปแลกมาได้นะครับ แลกได้บวกรามบวกสี่ผมมีบวกสาม ก็เลยต้องตีครับ ใช้แต้มครับ อืมเอาไงดีไปเลยแล้วกัน จะเป็นยังไงชนสองที รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้อง รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูงไอ้ยัดแค่ สัตว์เอ้ยติดเหี้ย ลามดาวบวกห้า โอเคครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ